Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรับมากจริงๆ
สนับสนุนโดย The Pizza Company
กำลังนึกคำอยู่ Wait a minute
เฮ้ยโอ้โหมาอยู่กับบี้คนเดียวอีกแล้วครับ
ครับ
แล้วคุณอาหายไปไหนครับเนี่ย
อ๋อไปรับโทรศัพท์ป้าครับ
เป็นคนรักป้าขนาดนั้นเหรอ
ไม่ใช่ป้าธรรมดานะ
เฮ้ยแล้วป้าอะไรอ่ะ
ป้าโทรเมยเป้ยโทรมา
โอ้โหคนนี้สำคัญยิ่งกว่าแม่อีกนะครับ
สำคัญมากครับ
อ่ะก็ถือว่าให้เขาไปพักโทรศัพท์สักพักกันดีกว่า
ครับผม
ตอนนี้ขออัญเชิญเพื่อนสนิทบี้อีกคนดีกว่าคุณรุจเดอะสตาร์
ว้า
แต่ก่อนจะอัญเชิญกันครับเราจะต้องมีเกมให้เล่นกันเหมือนเดิมครับเป็นเกมให้ทายว่าคนไหนคือรุจเดอะสตาร์ถามอีกหนึ่งอย่างครับบี้ครับได้ข่าวว่าตอนนี้ที่บ้านส้วมเต็มใช่ไหมครับ
นิดนึงครับท่วมท่อตัน
วันนี้นะฮะรายการฮัลโหลวันหยุดของเรานะครับมีครับสำหรับของรางวัลครับเป็นที่ปั๊มชักโครกมาเป็นของรางวัล โอ้โห
ตัวนี้อีกแล้วเนี่ย
อันนี้ปั๊มเนี่ยใช้ไม่ได้มันดึงไม่ขึ้นจริงดูดไม่ขึ้นจริงให้น้องคนนี้ไปสูบที่บ้านได้เลยครับ
อ๋อครับ
เป็นของ
ได้เลย
ถูกต้องเป็นอาหารหลักห้าหมู่ของเธอเลยทีเดียว
โอ้โห
ก่อนอื่นใส่ผ้าปิดตาแล้วตอนนี้กี่นิ้ว
3 นิ้ว
ถูกต้องไม่ มองไม่เห็นแสดงว่าตอนนี้มองไม่เห็นจริงครับ
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรับมากจริงๆ
คุณจำได้หรือเปล่าจับใจเขาซิว่าใช่ใจเขาหรือเปล่า
นี่แหละรุจตาขออนุญาตทรยศบรรพบุรุษนะครับ
ทำไมครับ
ลืมตา
โอ้ยน่าสงสารมาก
น่าไง
ถูกต้องอย่างนี้นะฮะพี่ทายถูกนะชนะเกมนี้ไปก็รับไปเลยครับที่ปั๊มชักโครกเชิญครับน้องพริตตี้ของเราปีศาจหัวม่วง ตอนนี้นะนี่ก็คือเพื่อนอีกหนึ่งคนนะฮะที่มาเที่ยวในวันหยุดของบี้เองนั่นคือเพื่อนรุจนะครับบี้กับรุจเนี่ยชอบผู้หญิงคนคนเดียวกันคือมันต้องสวยมากๆแน่ๆ
ครับ ยกตัวอย่างเช่นคนที่สวยมากๆใครครับพอลล่าครับขอดูสามณี
โอ้โห นี่คือสวยมากเลย
แอปทักษะออนโอเค
โอ้โห ไม่ได้ข่าวว่าอันนี้คือพวกคุณเนี่ย ใกล้ชิดเลยเจอกันแบบว่าเกือบวันเว้นวันมั้งสลับกันเจอใช่ไหมใช่ไหมคนเนี้ยเขาคือคุมพวกคนอยู่เลยเพราะเขาขาใหญ่
ครับครับ
นอกจากขาใหญ่ยังได้ข่าวว่าเป็นแบล็คเล็กด้วย
รักเล็กคืออะไรครับ
ขาดำเลยเดียว คุณเล่น
นี่ถ้าตอนได้ยินนี่ ตายแล้วเนี่ย
ถูกต้องนะฮะ
หุยทำไรอ่ะ
ให้พูดถึงน้องสาวคนนี้หน่อยดีกว่า
เป็นน้องรุ่นเดียวกับผมเดอะสตาร์4เหมือนกันครับแล้วก็สนิทกันมากตอนอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าอยู่เป็นสองคนสุดท้ายด้วยกันนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเขาเป็นคนน่ารักนะถึงแม้ว่าจะแรงเยอะไปหน่อย
วันนี้เขาไม่อยู่ผมว่าลองเผา
เผาเลยเหรอ
เออ
ผมว่าเขาน่าจะโดนเผาแต่เด็กกันแหละเจอทีไรก็ดำดำ ยืนอยู่ข้างนะโอ้โหนึกว่ารูปปั้น
ทำไมครับ
ดูดิดำขนาดนั้นน่ะเกียมเลย
แรงมากค่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะอย่างเงี้ย
มีท่าประจำด้วยใช่ไหม
ตัวใหญ่อะไรยังไงฮะ
ลีล่าครับผมไฮโนมาเจอคนนี้ก็
เฮ้ย หยุดได้แล้วพี่
เฮ้ย
ทำอะไรกันอะไรกัน
เอาตายแล้วเผาๆอยู่ดีๆนะฮะมาซะงั้นเลยถ้างั้นนะครับเชิญแก้มเดอะสตาร์นะครับมาพูดคุยกันตรงนี้ดีกว่าครับ
ครับ
แรงเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้โหถ้าเดิน
โอ้โหอยู่เธอสิ
โอ้โหถ้าเดินถ้าทางจะเป็นคนก้าวร้าวนะครับเนี่ย
ทำไมครับ
ดูก้าวแต่ละก้าวทำพื้นร้าวหมดเลยครับ
ตอนนี้ขอต้อนรับแก้มเดอะสตาร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยกันธรรมดาเนี่ยมันธรรมดาไปอ่ะมันไม่สนุกอ่ะก็คือถ้าสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาที่เป๊กเอามือจับค้างเมื่อไหร่นะครับทุกคนต้องทำตามถ้าใครทำช้าสุดนะครับเราจะต้องได้รับบทลงโทษครับคือการเต้นเพลงจังหวะหัวใจ ที่เมื่อกี้พี่สองคนก็เผาแก้มเนี่ยแก้มได้ยินไหมครับที่เขาแซวๆกันอยู่อ่ะ
เขาก็แบบชอบแกล้งชอบว่าอะไรอย่างงี้
ครับ
คือแบบว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ย ก็พอตอนเข้าบ้านมาใช่ไหมแก้มก็จะแบบสนิทกับพี่รุจ ตอนหลังๆเขาก็จะชอบว่าเราอะไรอย่างเงี้ยตั้งฉายาไง
ตั้งฉายาว่าอะไรครับรุจครับ
พาต้าเกิร์ล
แก้มเขาเหมือนงูเหลือมตรงไหนครับ
ไม่ใช่พาต้าเกิร์ลเนี่ยเพื่อนเดอะสตาร์สี่เขาตั้งมาผมก็เลยถามอะไรมันคือพาต้าเกิร์ลมันต้องตีอกด้วยคือพาต้าเนี่ยมันจะมีคิงคองเนี่ยเมื่อก่อน ได้ไหมแล้วตอนนั้นเนี่ยคือเขาบอกว่าน้องเนี่ยประมาณว่าอารมณ์คล้ายๆคิงคองผมบอกอ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ย
นะ เรียบร้อยพาต้าเกิร์ล พาต้าเกิร์ลของเราเมื่อแก้มช้าสุดก็ได้รับบทลงโทษแรกไป music มา โอ้ยพี่แรปมาให้ตลอดแล้วเนี่ย โอ้ย ตอนนี้นะฮะมาพูดถึงหนึ่งอย่างนะครับที่ทุกคนเนี่ยทำร่วมกันดีกว่านั่นคือ The Star Wars Concert นั่นเองเราพูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้ฟังหน่อย
ครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่รวมเดอะสตาร์ทั้ง4รุ่นเลย1 2 3 4
ครับผม
ก็วันนั้นนะคะสนุกสนานมากนะคะเพราะว่าเราได้มีการมีฉากต่อสู้อะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็แก้มรู้สึกดีใจมากที่ได้ร้องเพลงร่วมกับพี่ๆทุกคนค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะได้ร้องคู่กับพี่จิ๋วด้วย
นั่งไงนะ
ผมว่า แต่ว่าตอนนี้ครับก่อนพักเบรกครับเรามีมิวสิกวิดีโอเพลงหนึ่งครับซึ่งฮอตมากๆในขณะนี้นะฮะ
เพลงนี้เพราะเลยครับ
โอ้โหของหนุ่มคนนี้นั่นเองเพลงอะไรครับรถครับ
ครับผม เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยครับเธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะรัก
เฮ้ยครับท้องร้องแล้วนี่รู้สึกหิวอะไรยังเนี่ย
รู้สึกว่าท้องร้องมากมายเลยนะตอนนี้
โอ้ท้องร้องมากมายเลยเดียว
ร้องเป็นจังหวะหัวใจเลย
ท้องร้องต่างคนต่างไปครับต่างคนต่างไปเลย
มันเริ่มเลอะเทอะแล้วครับตอนนี้
แสดงว่าหิวกันทุกคน
ครับ
ได้หิวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเป๊กสั่งพิซซ่าให้เลยโอเคไหมแต่ว่าต้องมีข้อแม้
ครับ
เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนนะฮะขึ้นไปเล่นรถไฟเหาะถือว่าเราวัดใจคนกล้าเลยถ้าใครกล้านะครับขอให้นั่งลงครับ ไม่ใช่แล้วนี่คุณช้าเลย
อะไร
แสดงว่าคุณคือคนกล้าครับอาครับแต่ตอนนี้ครับเป๊กสั่งโทรให้ก่อนแล้วกันนะสำหรับพิซซ่าปั๊บปั๊บฮัลโหลครับ ขอสั่งพิซซ่าหน่อยครับ
โอ้โห
ชิซซี่แม็กพิซซ่าหน้า Summer Hawaiian ครับ ส่งที่สยามพาร์คซิตี้ครับ ขอจัดไป4 ถาดเลยครับ ครับหิวมากครับ ได้ครับผม โอเคครับ โอ้
ไม่กล้าแล้ว
ย
ทำไม
ไม่ได้แล้ว อันนี้แหละของจริงครับ4 ถาดตอนนี้สั่งมาแล้วด้วยยังไงก็ต้องเล่นเดี๋ยวเรารอนะให้อีก30 นาทีไม่เกินนี้ฮะเดี๋ยวได้กินพิซซ่าอิ่มๆแน่นอนแต่ตอนนี้ระหว่างรอพิซซ่านะเฮ้ยเห็นแบบนี้แล้วก็คงจะอยากเล่นไปครับอาครับ ไปได้เลยพร้อมกันหมดเลย
พี่อาครับผมคงต้องขอบ๊ายบายก่อนนะครับ
เฮ้ยอะไรวะ
คือพี่สัญญากับผู้ชมทางบ้านไว้
ก็ใช่ไงแต่ก็น้องมานั่งข้างๆพี่ได้ไหมพี่อยากให้น้องมานั่งด้วยได้ไหม
<laughs> เสียใจวันนี้เราจะจัดพี่จัดน้องกันตอนนี้เลยครับเพื่อพิซซ่าที่เราอยากกินเจอกันครับ
เหรอ
ว่าไม่โทรไปเธอคงจะไม่โทรมา